สวัสดีครับ ธนากรเซลล์จากบริษัท igus Thailand นะครับ ครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอสินค้าในหมวดหมู่ อุตสาหกรรมถุงมือยางนะครับ เบื้องต้นจะแนะนำก่อนนะครับว่า igus เนี่ยผลิตเกี่ยวกับตัวโพลิเมอร์พลาสติก ตัวโพลิเมอร์พลาสติกตัวนี้นะครับ ประกอบไปด้วยเทอร์โมพลาสติก ของทาง igus ผสมไฟเบอร์ แล้วก็ผสมตัว Solid Lubricant นะครับ เป็นจาระบีแบบแห้ง นั่นเท่ากับว่าตัวสินค้าตัวนี้สามารถหล่อลื่นได้ได้ด้วยตัวของมันเอง เราไม่จำเป็นที่ต้อง maintenance มันนะครับ ครับ ทีนี้จะนำมาดูนะครับตัว Product ครับของทางโรงงานถุงมือที่เขาใช้กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Single Holder ครับ Single Holder หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นของเก่าครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่ลื่นเลย มันไม่ลื่นเลยนะครับ ถ้าเทียบ กันกับของ igus ของ igus นะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่อง corrosion ไม่มีปัญหาเรื่องการกัดกร่อนนะครับ เราไม่ต้อง maintenance ไม่ต้องไปเติมจาระบีนะครับ ถามว่า สอง ตัวนี้แตกต่างกันยังไง ถ้าหากว่าต้องการที่จะเปลี่ยนมาใช้เป็นของ igus นะครับ ที่จะประหยัดต้นทุนมากกว่า เราสามารถที่จะดีไซน์เพื่อให้ระยะ ของมันเนี่ยยาวขึ้น เพื่อรองรับตัว moment of inertia ที่มันมากขึ้นนะครับ มันเลยทำการหมุนได้ฟรีกว่า ครับ ต่อไปจะเป็นตัว double holder ตัวนี้ซึ่งของเดิมในโรงงานนะครับ จะใช้เป็นเหล็กแบบนี้ มันจะมีปัญหาเรื่องการกัดกร่อน อย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้จะมีปัญหาเรื่องการกัดกร่อน ครับ แต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็นของ igus เนื่องด้วยมันเป็นพลาสติกนะครับ ที่ผสมตัว solid lubricant เข้าไป สามารถหล่อลื่นได้ด้วยตัวของมันของมันเอง ดังนั้นตัวนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องหล่อลื่น สามารถที่จะใช้งานได้อย่างลื่นไหล ครับผม ทั้งนี้ ยังมีในอุตสาหกรรมถุงยาง อันนี้เป็นของเก่านะครับ ใช้ ball bearing ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยน เพราะของเดิมมีปัญหาเรื่องสนิมนะครับ อย่างที่ได้โชว์ได้ดูตัวนี้นะครับ อย่างที่ได้โชว์ให้ดูตัวนี้เป็นสนิม แต่ถ้าเป็นของ igus ไม่เป็นสนิมครับ เนื่องด้วยมันเป็นพลาสติก มันจะไม่เกิดสนิมแน่นอน ครับ นอกเหนือจากตัวนี้ เรายังมีตัว ball bearing ที่สามารถ เอาไปแทนกับ housing เดิมในโรงงานได้เลย โดยที่ว่าไม่ต้องเปลี่ยน housing ใช้งาน ลื่นตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ลื่น ตัวนี้เราจะมีแหวนล็อกให้ด้วยนะครับ เนื่องจากมันจะไม่เหมือนกับสไตล์เดิมที่ลูกค้าใช้ ตัวนี้ ถอดออก ประกอบได้ง่าย ครับ เสร็จแล้วรวดเร็ว ครับ ทั้งหมดนี้นะครับ สินค้าทั้งหมดนี้สามารถนำไปให้ลูกค้าทดลองใช้ก่อนได้เลยครับ ครับ แล้วก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ตัว Material ที่เหมาะที่สุดสำหรับใช้ในงานโรงงานถุงมือก็คือตัว เจ สามห้าศูนย์ ครับ ตัว เจ สามห้าศูนย์ สามารถที่จะ ทนอุณหภูมิได้สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นั่นหมายความว่าสามารถใช้งานภายใน อุณหภูมิที่สูงได้ เช่น เตาอบครับ โดนน้ำได้ ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ ครับผม ขอบคุณครับ